สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะ Kaikhan Banthung นะจะพาทุกๆคนมาขุดมันเนาะค่ะเนาะ เป็นมันเทศเนาะ มันแครอทนั่นล่ะ มันหวานญี่ปุ่น มันเทศ มันแครอทนั่นล่ะนะ ซึ่ง Kaikhan Banthung เองนี่ก็ปลูกไป ปลูกไปช่วงเดือนธันวาเนาะค่ะเนาะ มามื้อนี้นะเฮาได้ขุดแล้วนะ นี่นะ สำหรับมันเทศของเฮาเนาะ ประมาณเนาะค่ะ ประมาณหกสิบวันนะเฮาได้มาขุดกินเนาะค่ะเนาะ นี่นะ แปลงมันเทศของ Kaikhan Banthung นะ เฮาปลูกไว้แปดแปลงเนาะค่ะเนาะ วิธีดูกะนี่นะ ดินแตกๆเนาะ กะ วิธีดูว่าพร้อมขุดหรือยังเนี่ยให้มาเบิ่งดินเนาะค่ะเนาะ ถ้าดินน่ะ แตกๆนะ เฮากะลองขุดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ และอีกอย่างหนึ่งให้สังเกตเบิ่งก็คือการมีดอกเนาะ ถ้าแม่นว่ามันเทศเริ่มมีดอกแล้วนะก็แสดงว่า มันน่ะเริ่มลงหัวแล้วเนาะค่ะเนาะ พอแต่มีดอกแล้วแล้วก็สังเกตเบิ่งดินนำเนาะ ดินแตกๆนี่เฮาก็ลองขุดเบิ่งแหละ Kaikhan Banthung ก็ลองขุดเบิ่งคือกันเนาะ วันแรกของการขุดมันของเฮานี่ Kaikhan Banthung นะขุดเบิ่งทุกแปลงเลยนะ อยากเบิ่งเนาะ อยากเบิ่งว่ามันลงหัวบ่เนาะค่ะเนาะ ก็พยายามเจาะเบิ่งทุกแปลงทุกแปลงเนาะ ปลูกไปแปดแปลงเนาะค่ะเนาะ สำหรับมันเทศของ Kaikhan Banthung น่ะ นี่นะ เป็นหัว เป็นหัวใหญ่เลยน่ะ กับบางหัวก็บ่ใหญ่ดอก บางหัวก็ใหญ่ๆเนาะ นี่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 มาเบิ่งไอ้มันเทศของ Kaikhan Banthung ติล่ะ เฮาปลูกไปเนาะค่ะเนาะ ปลูกไปนะ สำหรับการเฮ็ดโคกหนองนาของ Kaikhan Banthung นะ มามื้อนี้ก็ เกือบปีแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณสิบเดือนแล้วล่ะ มาถึงวันนี้เนาะ เฮาก็พยายามปลูกทุกสิ่งทุกอย่างที่มันกินได้นี่ล่ะ ปลูกมันแหน่ ปลูกพืชผักแหน่ แล้วก็ ปลูกกล้วยปลูกหยังไปนั่นล่ะ เท่าที่ Kaikhan Banthung ถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วล่ะ ก็เลี้ยงปลาไปนำเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮาก็เฮ็ดนานำเนาะ ซึ่ง เฮาเองนี่เฮาก็เฮ็ดนาอยู่แล้วเป็นอาชีพเนาะ สำหรับบ้านนอกของนาของเฮานะ เฮาเฮ็ดนาเป็นอาชีพอยู่แล้ว แต่ว่าหลังๆมานะก็คือว่า เศรษฐกิจมันแย่เนาะค่ะเนาะ แบบว่า มันฝืดน่ะ เฮ็ดหยังก็ยากๆเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ เฮาก็เลยตัดสินใจเฮ็ดโคกหนองนานะ ทำกินในในที่ของเราเนาะ พยายามปลูกทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปจั่งซี้น่ะ ก็คือเราจะพยายามปรับปรุงขึ้นทุกปีทุกปีเนาะ หม้องใดมัน มันติดขัดจั่งซี้นี่เราก็ต้องแก้ไข เราก็ปรับปรุงไปเนาะ ก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ สำหรับโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนะมามื้อนี้ก็สิบกว่าเดือนแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็เกือบครบปีแล้วนะ เดี๋ยวเดือนเมษานี่ไก่ขันบ้านทุ่งก็จะเริ่ม จะเริ่มจกสระใหม่อีกเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดสระเฮ็ดหยังใหม่อีกเนาะ มันก็ปรับปรุงไปเรื่อยเนาะค่ะ นี่ มื้อนี้พามาเบิ่งไอ้มันเทศของเราก่อนเนาะ มันหวานญี่ปุ่น มันแครอท แล้วแต่ แล้วแต่ผู้ใดสิ สิเรียกเนาะ นี่มาเบิ่งมันติล่ะ หัวยังงามเลยแหละ หัวงามมากเลยน่ะ หัวใหญ่พร้อมนะ กะเจาะเบิ่งทุกแปลงแหละไก่ขันบ้านทุ่งนะ วันนี้นะเป็นวันที่วันแรกนะที่เฮา เฮาลองขุดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาลองขุดเบิ่งนั่นล่ะ ตามที่เฮาสังเกตนั่นล่ะ หรือ หรือถ้าแม่นว่าใครไม่ได้คิดอิหยังมากมายก็โดยประมาณห้าสิบวันหกสิบวันนี่ก็ลองขุดเบิ่งก็ได้ ก็คือบ่ต้องมาเบิ่งดอก บ่ต้องมาเบิ่งดินแตกอิหยังดอก ก็คือว่าโดยประมาณห้าสิบวันเนี่ยลองขุดเบิ่งเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าวิธีสังเกตง่ายๆก็คือมันน่ะเริ่มออกดอก แล้วก็สังเกตเบิ่งดิน ถ้าดินน่ะมีรอยแตกจั่งซี้นะ ก็หมายความว่าพร้อมขุดนั่นล่ะ สำหรับวิธีการ การเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ดูว่าพร้อมขุดหรือยังนะ สำหรับใครที่ปลูกมันเทศครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ก็ให้สังเกตง่ายๆเนาะค่ะเนาะ หรือบ่ก็นับวันเอาคือไก่ขันบ้านทุ่งบอกนั่นล่ะ ประมาณห้าสิบถึงหกสิบวันเนาะ ถ้าไม่นับวันก็ให้สังเกตเบิ่งมันเทศเริ่มออกดอก ดินเริ่มมีรอยแตกรอยแยกนี่นะ ก็หมายความว่าขุดได้แล้วเด้อค่ะ ก็คือว่าถ้าแม่นว่ามันพร้อมขุดก็ขุดไปเลยนะ สำหรับมันชนิดนี้นะ ถ้าแม่นว่าเราเอาไว้นานไปกว่านี้นะ มันสิมีแมงเนาะ มันสิมีหนอนมีแมงมากินน่ะ ถ้าถึงเวลาถ้าเราไม่ขุดน่ะ มันจะมีหนอนมากินนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าถึงเวลาเราขุดเลยเนาะค่ะเนาะ โดยประมาณก็ห้าสิบถึงหกสิบวันเนาะค่ะ ขุดเลยเด้อ ถ้าไม่ขุดน่ะ หนอน หนอนจะมากินเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับครั้งแรกของไก่ขันบ้านทุ่งก็คือเจาะเบิ่งทุกแปลงทุกแปลงเนาะค่ะเนาะ เจาะเบิ่งนั่นนะว่ามันลงหัวหรือยังอิหยังประมาณนี้น่ะนะ เจาะเบิ่งทุกแปลงทุกแปลง พอตั้งแต่เจาะเบิ่งทุกแปลงแล้วนี่ก็มาเริ่มขุดเป็นจริงเป็นจังนะ ก็คือแปลงแรกเลยนะ เฮาก็ขุดเอาให้เบิดเลยเนาะ อันนั้นก็คือเฮาขุดเป็นจริงเป็นจังไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มันเทศของไก่ขัน Banthung เนาะค่ะ หัวใหญ่อยู่นะเนี่ย เนี่ยนะมันมันจะเริ่มจะมีแมงกินแล้วนะ เราต้องรีบขุดออกนะ มันก็จะมีหัวน้อยแน่หัวใหญ่แน่ล่ะ เราจะรอให้หัวหัวน้อยมันใหญ่ขึ้นมามันก็ หัวใหญ่น่ะแมงก็สิกินเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาก็ขุดเลยเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งมันเทศของไก่ขัน Banthung ติล่ะ ก็ถือว่าโอเคน่ะ คือปลูกมันก็ได้กินมันแหละ ปลูกเผือกก็ได้กินเผือกเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงปลาก็ได้กินปลานั่นล่ะ ก็ ก็แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดหยังขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ใน ในพื้นดินของเฮานี่เนาะ อย่างน้อยเฮาก็ปลูกทิ้งไว้นั่นล่ะ พอได้กินเนาะค่ะเนาะ ปลูกทิ้งไปใน ใน ในดินตัวเองน่ะนะ ถึงเวลาก็มาขุดกินเนาะค่ะ คือมันก็ง่ายในการดำรงชีวิตอยู่นะ สำหรับ ผู้ใดก็ตามแต่เนาะค่ะเนาะที่ชอบแนวทางนี้นะ อันนี้เฮาก็ แนะนำสำหรับคนที่ชอบแนวทางนี้เนาะ ก็คือว่าเฮาน่ะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในดินเฮาเนาะ ในที่เฮาจั่งซี้นะ อย่างน้อยน่ะ เฮาก็มีกินนะ ถามว่าจะให้มีเงินมีทองมากมายบ่ สำหรับชีวิตเกษตรกรน่ะมันบ่ได้มีมากมายดอก อย่างน้อยเฮามีกินเนาะค่ะเนาะ เฮามีกินแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อเขานำพร้อมนั่นนะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ใน ในดินของเฮาน่ะ นี่ ไก่ขัน Banthung ได้มันหลายหลายนะมื้อนี้น่ะ เพราะว่าได้เกือบเต็มกระตาน่ะ เพราะว่าเฮาขุดเอาเลยเนาะ เฮาขุดเอา ไก่ขัน Banthung น่ะเริ่มขุดเป็นจริงเป็นจังนี่แปลงแรกนี่ก็คือขุดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะเฮา เฮาลองเบิ่งทุกแปลงทุกแปลงนะ ลองเบิ่งตาม ตามหัวแปลงนั่นล่ะ ทุกแปลงทุกแปลงว่ามันมี มันมันใหญ่แล้วบ่อิหยังประมาณนี้นะ ลองขุดเบิ่งทุกแปลงเนาะ แต่ว่า หลังจากที่เฮาเบิ่งแล้วเนาะ เฮาคิดว่ามันพร้อมแล้วล่ะ เฮาก็เลยเริ่ม ขุดเป็นจริงเป็นจังก็คือแปลงแรกเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ย ที่ไก่ขัน Banthung ขุดนี่ล่ะ มันก็มีหัวน้อยมีหัวใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันก็บ่ได้ว่าสิหัวใหญ่ทั้งเบิดเนาะ แต่ว่า ก็ถือว่ามันโอเคน่ะ ผลตอบรับถือว่าโอเคเนาะค่ะ สำหรับ การ ปลูกมันเทศของเฮาเนาะ นี่ เฮามาขุดเป็นจริงเป็นจังแล้วนะ สำหรับไอ้แปลงนี้นะ เฮาก็จะขุดไปทั้งเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าแม่นว่า เฮาบ่ขี้คร้านเนาะ อันนี้เฮาเว้าถึงว่าถ้าแม่นบ่ขี้คร้านน่ะ ไอ้ ก้านที่เฮารื้อออกนี่เนาะ ใบที่เฮารื้อออกนี่ เฮา เฮาฝังลงไปใหม่เลยก็ได้นะ เฮาก็คือขุดแปลงขึ้นมานั่นล่ะ เฮ็ดแปลงขึ้นมา ขุดแปลงขึ้นมา แล้วเฮาก็ฝังลงไปอีก ก็ได้นะ เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ ก็คือปลูกต่อเนื่องน่ะ ความหมายก็คือปลูกต่อเนื่องไปเนาะ ถ้าบ่ขี้คร้านเนาะ อันนี้เฮาเว้าถึงถ้าบ่ขี้คร้านเนาะค่ะเนาะ นี่มาเบิ่งมันของเฮาติล่ะ ถือว่าโอเคแหละ ถือว่าโอเคแหละ มันเทศนี่ดูแลง่ายเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ใดคิดที่จะปลูกมันเทศน่ะ ก็คือดูแลง่ายนะ กะบ่ต้องรดน้ำอิหยังมากมายน่ะ มันเทศนี่บ่ได้ต้องการน้ำมากมายนะ อาทิตย์ละครั้งน่ะ หรือบ่ก็สองครั้งน่ะ ถ้าแม่นว่าดินแห้งหลายก็ให้อาทิตย์ละสองครั้งก็พอ นี่ล่ะ ถึงเวลาก็มาขุดกินน่ะ ห้าสิบวันถึงหกสิบวัน เราก็ได้เวลาเราก็มาขุดกิน ก็ถือว่าเป็นพืช เป็นพืชผักอีกชนิดหนึ่งน่ะ ที่เราปลูกไปแล้วเราบ่ต้องดูแลมากมายเนาะ ก็คือมันเทศนี่ล่ะ รดน้ำอาทิตย์ละสองครั้งก็พอนะ นี่มันเทศของเราเนาะ ถือว่าหัว ถือว่าหัวใหญ่เลยแหละ ถือว่าโอเคน่ะ โอเคเลยแหละ สำหรับการปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะเนาะ นี่มันเทศของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ เฮากะขุดเอาเลยแหละ ขุดเอาแปลงแรกเลยมาเบิ่งไอ้แปลงแรกของเฮาเนาะ แปลงแรกของเฮานะ เฮาจะได้ประมาณใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองขุดเบิ่งนั่นล่ะ ก็คือเฮา เฮาจะลองขุดทั้งแปลงเลยเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งว่ามันจะได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะบ่ได้ปลูก แปลงหนึ่งน่ะบ่ได้ปลูกยาวนะ โดยประมาณก็สามเมตรสี่เมตรนี่ล่ะ โดยประมาณนะ โดยประมาณต่อแปลงน่ะ มันสามเมตรนี่ล่ะ สามเมตรสี่เมตร นี่ล่ะ ลองลองเบิ่ง ลองเบิ่ง แปลงหนึ่งนี่ล่ะ เราจะได้ ได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ถามว่าลำพังกินน่ะ แปลงเดียวก็กินบ่หมดนะ คันสิเว้าถึงน่ะ คันมันได้ผลลัพธ์ได้หลายขนาดนี้นะ ผล ผลลัพธ์ได้ ได้ขนาดนี้ ได้หัวขนาดที่ ที่เฮาขุดให้เบิ่งนี่ แปลงเดียวนี่ก็กินบ่หวาดบ่ไหว นี่ นี่มันของเฮาเนาะ นี่นะเฮารื้อเครือออกนี่ รื้อเครือออก รื้อเครือออกนี่ ถ้าบ่ขี้คร้านน่ะ ก็ฝังใหม่ไปนำเนาะ ขุดออกแล้วก็เฮ็ดแปลงใหม่แล้วก็ฝังใหม่ไปนำเนาะค่ะเนาะ ก็คือปลูกใหม่ทดแทนนั่นล่ะ อันนี้เฮาเว้าถึงกรณีถ้าไม่ขี้เกียจเนาะค่ะ นี่เบิ่งเบิ่งมันของเฮาเนาะ เฮาขุดออกก่อนเนาะค่ะเนาะ ขุดออกก่อนค่อยปลูกใหม่ก็ได้เนาะ เบิ่งติล่ะ เบิ่งหัวมันติล่ะ นี่ขนาดว่าไก่ขันบ้านทุ่งไอ้ปลูกแบบ ปลูกแบบบ่ได้ดูแลนะนะ ปลูกแค่ฝังลงไปในดินน่ะ ฝังลงไปในดินแล้วก็ให้น้ำอาทิตย์ละ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนี่แหละ เฮาก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะนี่นะมันของเฮาเนาะ ถือว่าพร้อมกินนะ นี่มาเบิ่งกลุ่มนี้ของ ของไก่ขันบ้านทุ่งเด้อนี่มันกลุ่มนี้ เอแย่เสียมไปมองใดก็ก็ก็สับหัวมันเนาะค่ะเนาะก็คือ การขุดนี่ก็ระวังระมัดระวัง พอประมาณนะเพราะว่าเวลาเราเอาเสียมสับลงไปหม้องใดนี่บางทีก็สับหัวมันนำเนาะ เพราะว่าคันขึ้นที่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 จั่งซี้นี่ มันก็เสี่ยงน่ะเสี่ยงในการสับหัวมันนั่นล่ะ ก็โดนสับไปหลายหัวคือกันนะเพราะว่าเราเราบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ เราก็กะว่าเราจะขุดดินนั่นล่ะแต่ว่าบังเอิญว่ามันมันบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นมันก็เลยได้ขุดหัวมันนั่นล่ะได้สับหัวมันนั่นล่ะ โดนสับก็หลายหัวเนาะค่ะ ก็ถือว่าดกนะถ้าถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าดกแหละ ปลูกไปเนาะค่ะเนาะปลูกอยู่ปลูกกินปลูกไปเนาะปลูกทิ้งปลูกขว้างไปเนาะถึงเวลามาขุดกินเนาะ ถ้าเป็นมันปลูกที่อยู่ในดินที่ที่บ่แข็งมากนะมันก็จะขุดง่ายเนาะค่ะเนาะแต่ว่าคันอยู่ในดินที่แข็งๆนี่ก็จะขุดยากพอประมาณอยู่เนาะแต่ว่าถ้าอยู่ในดินแข็งๆนี่เราก็เอาน้ำรดก่อนก็ได้เนาะก่อนเราขุด นี่มันของเราเนาะ วันแรกในการขุดมันเนาะค่ะเนาะ ก็ได้หลายเติบแหละ ผลลัพธ์ได้ดีมากเลย นี่มาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งเด้อนี่มาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มนี้ก็ไม่เบานะนี่ ขึ้นแบบว่า ขึ้นแบบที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 กันขึ้นมาน่ะ มองบ่เห็นกระซับคือกันเนาะค่ะเนาะ แปลงแรกของเฮาเนาะค่ะมาเบิ่งผลลัพธ์เนาะ มาเบิ่งผลลัพธ์ในการขุดมันแปลงแรก นี่ คันขึ้นก็ขึ้นมาแบบนี้ล่ะนี่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ เฮาก็ทยอยขุดนะค่อยๆขุดค่อยๆขุดเอาเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยังเหลืออยู่น้อยนึงเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง ขุดแล้วเรียบร้อยแปลงแรกเลยสิได้หลายปานใดเนาะเฮาเฮาค่อยมาลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ค่อยมาเบิ่งกันเนาะ ทยอยขุดไปเนาะค่ะแล้วก็แปลงที่เหลือนี่เฮาก็จะมาขุดอีกวันหลังเนาะก็คือว่า เฮาจะบ่เอาไว้แล้วเนาะค่ะเนาะการเอาไว้นี่ก็คือแมงกินเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะเฮาก็ต้องขุดออกเนาะ ถึงเวลานี่ต้องขุดเนาะค่ะสำหรับมันชนิดนี้นะ มันเอาไว้บ่ได้เนาะค่ะมันเอาไว้บ่ได้ถ้าเอาไว้นะแมงกินอันนี้ก็บอกต่อๆกันไปเด้อค่ะเด้อ สำหรับมันเทศเนาะมันเทศมันหวานญี่ปุ่นเนี่ย เขาเอาไว้ดนบ่ได้นะ คันเอาไว้ดนนี่แมงกินเบิดเนาะค่ะเนาะ กะนับเวลาเอาคือไก่ขันบ้านทุ่งบอกก็ได้เด้อค่ะเด้อกะสำหรับใครที่ปลูกครั้งแรกยังเบิ่งหยังบ่ออกเนาะยังบ่ฮู้ว่ามันขุดได้แล้วยังถึงเวลาขุดได้แล้วยังยังเบิ่งบ่ออกจั่งซี้นะก็คือว่ามันก็มีอยู่สามวิธีเนาะก็คือวิธีแรกก็คือนับวันเอาเนาะก็ประมาณห้าสิบถึงหกสิบวันนี่ขุดเลยเนาะค่ะวิธีที่สองก็ให้เบิ่งดอกเนาะค่ะเนาะออกดอกแล้วจั่งซี้นะก็พร้อมขุดละถ้าออกดอกแล้วนี่ถือว่าพร้อมขุดวิธีที่สามก็คือให้เบิ่งดินเนาะดินมีรอยแตกมีรอยแยกจั่งซี้ก็ถือว่าพร้อมขุดแล้วคือกันเนาะก็มันมีอยู่สองสามวิธีที่ให้เฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะที่แน่ๆเลยก็คือนับวันก็ได้เนาะนับวันเอาเลยเนาะใกล้จะเบิดแล้วนะสำหรับการขุดของเฮาเนาะแปลงแรกนี่แปลงแรกของเฮาเนาะวันแรกของเราเนาะนี่เฮาขุดแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็จะมาเบิ่งกันเนาะสำหรับการขุดมันเทศก็ปลูกไปเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องก็แนะนำแหละสำหรับผู้ใดชอบแนวทางนี้เนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดโคกหนองนาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกพืชผักปลูกมันปลูกหยังกินนี่ก็คือเว้าง่ายๆว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในที่ของเฮามันก็ง่ายเนาะเฮาอยากกินหยังเฮาก็ก็ได้กินน่ะก็คือก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนะให้มันอยู่ในที่ของเฮานะเฮาหากินง่ายเนาะเฮาบ่ต้องไปหากินทางอื่นเนาะค่ะเนาะทำอยู่ทำกินในถิ่นของเราจั่งซี้นะข้าวในนาปลาในบ่อผักในสวนคือเพิ่นว่านั่นน่ะก็คือพยายามเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็อย่างน้อยเฮาก็ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะให้ให้มีเงินมีทองให้ร่ำรวยหลายบ่มันบ่ได้ร่ำรวยดอกอันนี้เฮาเข้าใจกันเลยเนาะค่ะแต่ว่าอย่างน้อยนะเฮามีกินแหละเฮาบ่ได้อดเนาะแล้วเฮาก็บ่ได้ซื้อหยังมากมายเนาะค่ะเนาะถ้าขยันอีหลีนะถ้าเป็นไปได้ถ้าขยันอีหลีนะแทบได้ซื้อแต่เกลือน่ะหลายๆคนก็มองว่าแทบได้ซื้อแต่เกลือน่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเฮาเฮามีอยู่ในหัวในสวนน่ะนะเฮาปลูกอยู่ปลูกกินน่ะก็คือบ่ต้องปลูกหลายก็ได้เนาะค่ะเนาะปลูกอย่างละเล็กอย่างละหน่อยน่ะปลูกอย่างละสามต้นสี่ต้นปลูกอย่างละเล็กอย่างละน้อยน่ะเอาพอได้กินเนาะค่ะบ่ต้องปลูกหลายก็ได้นะเฮาใส่พื้นที่น้อยๆปลูกพอได้กินก็ได้เนาะค่ะเนาะกะถือว่าแล้วแล้วนะสำหรับการขุดมันของเฮามื้อนี้เนาะนี่ล่ะถือว่าแล้วแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเฮาก็พร้อมแหละพร้อมที่จะเก็บเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะสำหรับมันล็อตแรกของเฮาเนาะวันแรกที่พามาขุดมันเนาะค่ะเนาะนี่ของเฮาถือว่าได้หลายนะได้หลายเติบแหละเนี่ยมาเบิ่งมันของเฮานะ ผลลัพธ์ก็โอเค ผลตอบแทนก็โอเคนะในการปลูกมันของเฮาเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกการติดตามเนาะขอบคุณหลายๆสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็พามาขุดมันเนาะค่ะเฮาปลูกไปแล้วเฮาก็ขุดเนาะค่ะเนาะ ห้าสิบถึงหกสิบวันพร้อมขุดเนาะ ก็ได้ตะกร้าหนึ่งแหละเนี่ยถือว่าได้กตะกร้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่มันของเฮาเนาะ ได้หนึ่งตะกร้า